รัฐวัฒน์จัดให้
จริงๆตื่นเต้นมากๆครับเพราะเหมือนกับมันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆครับที่เราแบบได้รับมาครับก็ขอบคุณทางผู้ใหญ่ที่แบบว่าเห็นอะไรบางอย่างในตัวพวกเราให้เราเป็นรับบทหน้าที่พิธีกรครับผม
ใช่ครับ
เราพร้อมไหมคะกับบทบาทพิธีกร
จริงก็มีถ่ายไปบ้างแล้วนะครับ แล้วก็ถือว่าค่อนข้างจะพร้อมแต่ว่าผมคิดว่าเราต้องแบบเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพิ่มเติมไปเรื่อยๆครับผม
อย่างรายการของเรามันจะเป็นแบบประมาณไหน
จุดเด่น
อ๋อจุดเด่น
ของรายการเราเป็นยังไง
ไหนๆคุณปรับ
โอ้โหให้ airtime ตอนนี้ซะด้วย ก็รายการนะครับก็จะเป็นการที่ พี่อันนี้ไม่ใช่ยูเนส อันนี้ก็จะเป็นรายการที่จะแบบนำแบบ เซเลบหรือว่าอาจจะเป็นคนที่รู้จักกันหรือผ่านๆตาหรือแบบคนที่มีความสามารถนะครับมาสัมภาษณ์แบบล้วงลึกเพื่อที่จะได้แบบรู้จักเขาให้มากขึ้นในหลาย ๆ มุมมองทั้งความสามารถของเขาหรือว่า นั่นแหละครับหลายๆอย่าง
บางทีแบบเวลาเราเจออินฟลูเอนเซอร์ทางแบบโซเชียลมีเดียใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะเห็นแค่ว่าหน้าตาดีอะไรเงี้ยไลฟ์สไตล์ดีแต่ว่าเราจะอยากรู้ว่าเขามีว่าเขาทำพิเศษอะไรบ้างครับผมแล้วก็จะมาถามเขาในจุดนั้นครับผม
ใช่ครับ
แขกรับเชิญมาคุยมา talk กันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผม
ต่อไปที่ผู้หญิงแล้วค่ะ WXY เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ WXY เหรอครับ มันก็จะเป็นรายการที่เกี่ยวกับเราจะพาไปทุกที่ใช่ แต่ว่าทุกที่ที่เราไปก็จะมีการแข่งขันมาวัดกัน แต่ว่ามันก็จะมี เสน่ห์อยู่ตรงที่ว่าเราจะพาไปในสมรภูมิของเราฝั่งเราอะไรเงี้ย อะไรที่เราถนัดเขาก็จะพาเขาไปแข่งอะไรเงี้ย แล้วอะไรที่เขาถนัดเราก็จะไปแข่งมาวัดกันว่าใครชนะใครแพ้อะไรเงี้ย
อันนี้
อะไรนะ
ที่มันมีแข่งขันอะไรปะ
ไม่มีนะครับ แต่ว่า
teaser
ไม่มีแต่ว่าเราไปครับเราอยากแบบมันก็จะมี บางสถานที่ที่เราสิ่งที่เราไม่เคยไปทำอะไรเงี้ยใช่ครับ
ต่อไปรายการของเราสองคนเป็นไงคะ
ครับผมของผมก็เป็นบินว่อนกับบอนวินครับผมก็อย่างตามชื่ออะไรครับก็คือบินว่อนก็คือมันจะเป็นการที่เราสองคนเนี่ยไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆครับผม
เที่ยวไปเรื่อยอะไร
อ่าฮะใช่ครับก็คือตามชื่อเลยครับแล้วก็จุดเด่นเนี่ยมันจะมีอยู่ตรงที่ว่า คือผมเราสองคนเนี่ยก็จะแบบไม่ค่อยเหมือนคนปกติเท่าไหร่
ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรครับก็เที่ยวเที่ยวมั่วๆอะไร
ครับผมคนเดียวเลยป่ะ คนเดียวเลยครับผมก็จะมีจุดเด่นอย่างนี้ครับผม
ครับก็ของผมนะครับที่จริงๆ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอันนี้ผมสร้างขึ้นมาเพื่อเหมือนกับว่าจะเป็นแบบไลฟ์สไตล์ของผม แต่ว่าด้วยความที่ว่าการแบบถ่ายไลฟ์สไตล์เฉยๆมันจะมันดูน่าเบื่อเกินไป ผมก็เลยเลือกที่คนที่แบบ another ก็คือแตกต่างกันอยู่แล้วอ่ะมาอยู่กับผมแบบลองใช้ชีวิตแบบผมดูหรือว่าลองใช้อะไรทำแบบผมคิดแบบผมหรืออะไรแบบผม จะดูว่าคนเหล่านั้นเขาจะรู้สึกยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนๆใช่มาเลียนแบบเราอย่างเงี้ย
ใช่ครับ อะไรอย่างงี้ครับ แล้วก็จะมีที่ผมวาง plan ไว้ก็จะมีแบบถ่ายพวกพี่ๆหรือว่าเป็นคนในค่ายไปเที่ยวด้วยครับเป็นบล็อกเสริมเข้าไปอีก
อันนี้เรามีเพลงใหม่ด้วย
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ รู้สึกดีใจมากครับ เป็นวันแรกที่ ให้ลองให้ทุกคนฟังนะครับผมรู้สึก เขาเรียกว่าอะไรครับ พูดไม่ออกอะมันดีใจกันนะครับเพราะว่ามันเป็นเพลงที่ผมเขียนมาจากเรื่องจริงในชีวิตผมด้วยครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนฟังเพลงนี้ แล้วก็เข้าใจความหมายที่ผมสื่อออกไปให้ได้มากที่สุดแค่นั้นก็พอครับ
ตัวแทนฝากถึงรายการทั้ง
ทั้งหมดหน่อย
ให้ตัวแทนสักหนึ่ง
อ่ะผู้อาวุโส
ผู้อาวุโส
ครับก็ฝากรายการทุกรายการนะครับทาง Rookie ด้วยรับรองว่าสนุกแน่นอนครับเพราะว่าแต่ละพิธีกรเนี่ยมีความแตกต่างทาง
Signature
มี signature ของตัวเองนะครับ รับรองว่าสนุกทุกรายการนะครับ อยากให้ติดตามทุกๆรายการเลยครับผม
รัฐวัฒน์จัดให้